เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับพามาอยู่กับ Enzo นะครับผม ซึ่งวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า Assassin ก็แท้งได้นะ ผมจะเอาเหล่า Assassin นะครับผมมาออกของแท้งนะครับผมเอาเฮ้ยเรียบร้อยแล้วมึงแตก เอามึงก่อนแหละเรียบร้อยเรียบร้อยเดินเข้ามากูเกี่ยว ครับผมจะเอาเหล่าบรรดา Assassin ทั้งหลายนะครับมาออกของแท้งนะครับเป็นแท้งล้วนนะครับผม แต่ก็จะสลับกันไปเล่นตามตำแหน่งนะครับผมอาจจะเอามาเล่นเป็น offlane หรือว่าเอาไปเล่นเป็นแท้งนะครับ แล้ว EP นี้จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับผม ชิ้นต่อไปที่เราจะออกนะครับผมเราจะไม่ออกของ damage เลยนะครับ เราออกของแท้งเลยครับผมนี่ครับเหี่ยวกะก่อนเลยฮะ โอ้โห <coughs> สักหน่อยดิมึงอะ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาจะเอาเหรอ เอาก็มาจะเอาก็มาจะเอาก็มาจะเอาก็มา เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
Everything is blessed by
เอานี่ก่อน ชิบหายแล้วกู เอามาล่ะตายซะมึงอะ เรียบร้อยยังดี เอาลุมครับลุมครับ อีหนู อีหนูอีหนูเอาละลุมครับผมจังหวะนี้ ไม่รอช้าแล้ว อยู่ไหนวะตัวหนึ่งโอเค
Everything is blessed by the light.
ไงครับยังไงครับกูเกี่ยวครับเกี่ยวครับ แล้วมึงก็ไม่ต้องไปไหนครับ เอามึงแน่เอา กำลังจะโชว์เลย โอเคครับต่อไปเราออกเป็นไกอานะครับผม แทงล้วนครับ
Believers of the light
สำหรับเซตนี้ จริงๆแล้วเอาไปโลมก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ Enzo เนี่ย
Shines above us.
มาดิ นี่ข้อดีของเฮียวกะครับผม ติดสโลว์ฮะ เดินไปดิเดินออกยากกับมึงกูบอกเลย นี่เราเจอเวเลสไม่เก่งนะครับ ถือว่าโคตรโชคดี ถ้าเจอเวเลสช่ำๆเนี่ยกูตายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะคุณผู้ชม เอาแล้วฮะคุณผู้ชม โอ้โห ถึงกันนะเนี่ย ตีไม่เข้าเลย ไม่ใช่ว่ามันถึกแบบไอ้เหี้ยกูแม่งไม่แรง ติดป้อมฮะ เฮไกอามาแล้ว ต่อไปเราเอาฟอสเคปนะครับผม ตัวปะล่ะ ขึ้นไปเอาเวเลสดีกว่าปะ เอาให้ เอาให้ ป้อมยังไม่แตกเลย ขอ เฮ้ยเยอะว่ะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาเฮ้ยเกี่ยวติดด้วยนะ ถอยแล้วกูอันนี้ ยืนถึกอยู่นะ ยืนถึกอยู่นะ บอกก่อนนะ บอกก่อนนะ นี่แน่ แทบไม่ได้คิวนะ ควรจะเอาไปเป็นแท้งมากกว่า <laughs> เอาไปยืนโลมให้เงี้ย ฮึบ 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 สวย เกือบได้ double kill แล้ว เวลาแม่ง2รอบแล้ว จะโชว์มึงโคตรขัดจังหวะกูเลย รอครับ ต้องมาสักทางนึงแหละ เอาดิ นี่ไง เขาเรียกว่า ลากมาคิวคนเดียว ลากมาคิวคนเดียว พอแล้วมึงอะ <laughs> อุ้ย อุ้ย ถอยก่อนครับ โอ้โห ไม่ได้หมด สวย ปอดเคปมาแล้วครับผม ต่อไปเราออกเป็นถุงมือธานอสนะ อ้าว หนึ่งตัวเดี๋ยวกูเอา execute ฆ่าเลย ไม่ได้วะ ปรับเนี่ย <laughs> ได้อยู่ มาเอ้ย กูเอง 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 อย่า ขอ มึงนี่ประจำเลย แต่ผม ถ้าเกิดผมคนเดียวเมื่อกี้ก็อาจจะไม่ตายนะครับ กูตีเบาชิบหาย เอ้า ไอ้หนุ่มเข้ามางี้ เข้ามางี้แต่ครับ มาครับมึงใส่เข้ามามึงใส่เข้ามามึงใส่เข้ามาเลย โคตรอึด โหยนี่ก็อึดเกิน ยกให้เพื่อน ขอได้ไหมเนี่ย โอ้โห เรา damage ไม่พอจริงครับ ไม่ทันในพวกนี้แม่งเอาคิวไปหมดเลย เอามึงเนี่ยแหละ เอาล่ะเอาล่ะ ได้อยู่นะมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เอ้ยไปไหนวะ แหม่งเอ้ย กลับมาเจอ execute ดิ เฮ้ยเอาวะล่ะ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  เราออกเป็นเกาะไฟแล้วกันนะครับแบบพอจะมี damage เวท ช่วยนิดนึง ก็ยังดี รอเกี่ยวเลยฮะ รอเกี่ยวเลยฮะ ดึงมาฆ่าครับดึงมาฆ่าครับผม ขอกูบ้างเหอะ แวนแม่งรีบว่ะ ปล่อยตายนะ <laughs> ยังแม่งรีบจริง โอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ Enzo นะครับกับเซตไอเทมสายแท้งนะครับบอกเลยว่ามาแบบแท้งล้วนนะครับผม ก็ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นตามกันอย่างเช่นเคยนะครับก็มาเป็นคอนเทนต์นะครับผมก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับเอาบรรดา assassin เอา mage บ้างอะไรบ้างนะครับมาออกแท้งนะครับส่วนแท้งกูไปออกของ assassin แม่งเลย <laughs> โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม